คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนะครับว่าในปี 2568 นี้คนเกิดปีมะแมจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนะครับในปี 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาคนเกิดปีมะแมมีไพ่เดอะซันครับไพ่แห่งความสำเร็จและการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆครับเพราะฉะนั้นในปี 2568 นี้เป็นปีที่คนเกิดปีมะแมนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรตามที่ได้ตั้งใจและจะสำเร็จได้ด้วยดีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่จักรพรรดินีครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงหากในปี 2568 นี้คนเกิดปีมะแม ตั้งใจทำสิ่งใดด้วยความรักความใส่ใจสิ่งนั้นจะสำเร็จได้ด้วยดีและเรียกได้ว่าสิ่งนั้นจะนำสิ่งดีๆมาให้กับคนเกิดปีมะแมครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าในปี 2568 นี้เป็นปีที่คนเกิดปีมะแมนั้นมีเกณฑ์จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานและไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงการได้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงในเรื่องงานนะครับต้องบอกว่านอกจากจะก้าวหน้าอย่างมั่นคงแล้วบางคนยังมีเกณฑ์ได้เติบโต ในตำแหน่งหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการมีเกณฑ์ได้โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบหรืออาจจะได้เปลี่ยนงานย้ายงานไปเจองานที่ชอบไปเจองานที่ใช่ไปเจองานที่เหมาะกับตัวเองก็เป็นได้เช่นกันและบางคนก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะครับเป็นลักษณะของการไปติดต่องานก็มีหรืออาจจะเดินทางไปดูงานก็ได้เช่นกันนะครับคนเกิดปีมะแมใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปครับคนเกิดปีมะแมในปี 2568 นี้ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จของคนเกิดปีมะแมก็ว่าได้นะครับคนเกิดปีมะแมในปี 2568 นี้ต้องบอกว่าจะทำอะไรก็มักจะเป็นดีจะทำอะไรก็มักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องงานการพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้หรือว่าข้อเสนอดีๆทางธุรกิจก็เป็นได้เช่นกันนะครับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าในปี 2568 นี้เป็นปีแห่งการได้ขยับขยายลงทุนเพิ่มลงทุนอะไรไปก็ได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจเป็นปีที่ธุรกิจเติบโตนะครับเป็นปีที่กิจการเจริญก้าวหน้าครับคนเกิดปีมะแม่ทั้งหลายส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าเป็นปีที่การค้าการขายจะดีเอามากๆเป็นปีที่ขายดิบขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะโดยเฉพาะคนที่เอาสินค้าจากต่างประเทศมาขายหรือคนที่ค้าขายเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรหรือการแปรรูปจากพืชผลทางการเกษตรนะครับก็จะขายดิบขายดีไม่แพ้กันขายดิบขายดีทั้งคนค้าขายออนไลน์และคนที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับคนเกิดปีมะแม่ทั้งหลายครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมาปีนี้เป็นปีที่ดีเป็นปีที่มีเกณฑ์จะได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้จับงานใหญ่ได้ทำโปรเจกต์สำคัญนะครับทำงานแล้วหัวหน้างานเห็นความสามารถเห็นศักยภาพบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องงานมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดปีมะแม่ครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแม่นะครับถ้าใครที่กำลังหางานกำลังรองานกำลังสมัครงานปี 2568 นี้เป็นปีที่หากสมัครงานก็จะมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับคนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมผ่านไป เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าในปี 2568 นี้ดวงการเงินของคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมนะครับหรือว่าคนเกิดปีแพะนะครับในปี 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมมีไพ่ Judgment ครับหรือว่าไพ่ตายแล้วฟื้นไพ่แห่งการฟื้นคืนในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมครับไพ่ใบนี้จะนำพลังงานด้านบวกนำพลังงานดีๆมาสู่คนเกิดปีมะแมครับในเรื่องเงินต้องบอกว่าในปี 2568 นี้การเงินของคนเกิดปีมะแมมีแนวโน้มจะผ่อนคลายมีทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าใครที่ในช่วงปีที่ผ่านมามีปัญหาในเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของภาระทางการเงินในปี 2568 นี้จะเป็นปีที่คนเกิดปีมะแมบางท่านนั้นมีเกณฑ์จะปลดหนี้ปลดสินได้หรือหาทางออกจากปัญหาทางการเงินได้ปัญหาจะคลี่คลายได้รับการแก้ไขหรือว่ามีคนเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์ก็เป็นได้เช่นกันครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่าปี 2568 นี้เป็นปีที่การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวไพ่หนึ่งเหรียญเป็นตัวแทนของการได้รับข่าวดีในเรื่องเงินนอกจากจะเป็นปีที่การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวแล้วยังเป็นปีที่จะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นกับคนเกิดปีมะแมด้วยนะครับมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเข้ามาหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่หารายได้มากกว่า1ทางมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นกับคนเกิดปีมะแม่นะครับการเงินไหลเข้าหากลงทุนอะไรด้วยความรู้ความเข้าใจก็มีเกณฑ์จะได้รับผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจครับคนเกิดปีมะแม่ทั้งหลายใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถนะครับในปี 2568 นี้ก็มีเกณฑ์จะสมหวังสมใจเรียกได้ว่าจะเป็นปีที่คนเกิดปีมะแม่นั้นจะมีเพิ่มพูนทั้งทรัพย์สินและเงินทองเป็นปีที่มั่งคั่งอย่างมั่นคงครับคนเกิดปีมะแม่ทั้งหลายบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ยกระดับฐานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้นะครับเรียกได้ว่าการเงินจะดีขึ้นกว่า ในปีที่ผ่านๆมาสิ่งที่ต้องระวังคือไพ่5ดาบครับเนื่องจากว่ามีไพ่5ดาบขึ้นมาด้วยไพ่5ดาบใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุต้องเดือดร้อนในเรื่องเงินเพราะผู้อื่นนำพามาให้หรือผิดใจกับคนเพราะเรื่องเงินเป็นเหตุต้องระวังให้ดีเอกสารสัญญาต่างๆถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินต้องรอบคอบให้มากอย่าให้ใครยืมเงินระวังจะโดนโกงโดนหลอกโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินได้นะครับอย่าค้ำประกันใครไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาได้ครับในปี 2568 นี้นะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะผ่านไปนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีในเรื่องเงินของคนเกิดปีมะแมทุกคนนะครับขอให้ใช้จ่ายอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างครับว่าปี 2568 นี้คนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนั้นจะมีดวงชะตาโชคลาภเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนะครับในปี 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะแมในปี 2568 นี้ถือว่าโดดเด่นมากครับมีไพ่เดอะซันไพ่แห่งความโชคดีนะครับและเป็นหนึ่งใน4ใบที่จะพูดถึงการมีโชคลาภก้อนใหญ่การมีรางวัลแห่งชีวิตครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีมะแม่นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องโชคลาภนั้นต้องบอกว่าในปี 2568 นี้เป็นปีทองของคนเกิดปีมะแม่ก็ว่าได้นะครับโชคลาภของคนเกิดปีมะแม่มีความสัมพันธ์กับเด็กเล็กๆถูกโฉลกกับเด็กๆนะครับ ในปี 2568 นี้แนะนำให้เสี่ยงโชคระหว่างการเดินทางนะครับเดินทางไปไหนมาไหนเสี่ยงโชคจะมีโอกาสดีนะครับคนเกิดปีมะแม่ทั้งหลายทั้งนี้ทั้งนั้นเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คนเกิดปีมะแม่นั้นทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะแม่ในเรื่องโชคลาภในปี 2568 นี้ได้ดีครับเอาละครับดวงโชคลาภผ่านไปครับทั้งนี้ทั้งนั้นโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามบุญกุศลแต่ละคนทำมาไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือหมั่นทำความดีสะสมบุญบารมีครับและเมื่อถึงเวลาโชคลาภจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของเราเองครับคนเกิดปีมะแม่ทั้งหลายขอให้เป็นปีทองเป็นปีที่คนเกิดปีมะแม่นั้นโชคดีกันทั่วหน้านะครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าปี 2568 นี้ คนเกิดปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนั้นจะมีดวงชะตาสุขภาพเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนะครับในปี 2568 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีมะแมในปี 2568 นี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีมะแมเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกทั้งสิ้นเลยนะครับไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงร่างกายของคนเกิดปีมะแมในปี 2568 นี้ดูจะแข็งแรงดูจะ fit and firm กระชุ่มกระชวยมากขึ้นใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือล้มหมอนนอนเสื่อในปีที่ 2568 นี้จะเป็นปีที่หายดีนะครับหายวันหายคืนเป็นปีที่ร่างกายจะฟื้นตัวได้นะครับไพ่อัศวินแห่งถ้วยครับจะพูดถึงร่างกายแข็งแรงดีไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจไพ่8คทาก็เช่นเดียวกันเป็นไพ่ที่ถ้าถามถึงเรื่องของสุขภาพก็เป็นไพ่ที่ให้พลังงานดีๆพลังงานด้านบวกด้วยเช่นเดียวกันนะครับคนเกิดปีมะแม่ทั้งหลายถ้าจะต้องระวังอะไรแนะนำให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับหรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นขอให้มีสติแล้วก็รอบคอบให้มากเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนเป็นสำคัญนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับขอให้เป็นปีที่สุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายของคนเกิดปีมะแม่นั้นมีความสุขแข็งแรงสมบูรณ์ทั่วทุกคนนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าในปี 2568 นี้ดวงความรักของคนเกิดปีมะแม่นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมหรือคนเกิดปีแพะนะครับในปี 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมในปี 2568 นี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ความรักความสัมพันธ์นั้นดูจะมีพลังงานด้านลบนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีไพ่ดาบขึ้นมาพร้อมกันถึง3ใบไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบไพ่8ดาบและไพ่9ดาบครับจะพูดถึงสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจ เป็นปีที่ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่อะไรอะไรก็ดูจะคาราคาซังหรือว่าคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่ทะเลาะกันอยู่ก็เรียกได้ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไม่อยากจะเลิกไม่ยอมเลิกนะครับเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าฝ่ายหนึ่งนั้นหมดรักแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมเลิกลานะครับส่วนใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ปี 2568 นี้เป็นปีที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ดูจะมีอุปสรรคมีปัญหาครับเป็นช่วงเวลาที่จะต้องระวังมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องผิดหวังเสียใจในความสัมพันธ์นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้คุณนั้นต้องเสียใจเสียน้ำตาครับคนเกิดปีมะแมทั้งหลายครับส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วปี 2568 นี้ไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุให้ทะเลาะกันนะครับหรือมีเหตุให้เข้าใจผิดจนเป็นชนวนปัญหาความสัมพันธ์ครับระวังในเรื่องของสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจนำพาไปสู่การเลิกลานะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะแมนั้นจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่ดูจะรับมือได้ยากนะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์คงจะต้องใช้หัวใจควบคู่กับสติในการตัดสินใจครับส่วนคนโสดปี 2568 นี้ไม่ใช่ปีที่ดีไม่ใช่ปีที่จะสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะครับให้ระวังในเรื่องของอาจจะต้องผิดหวังนะครับรักแล้วผิดหวังหรือรักแล้วมีเหตุให้ไม่สมหวังสมใจได้คนเกิดปีมะแมทั้งหลายเพราะฉะนั้นขอให้ปี 2568 นี้คนเกิดปีมะแมนั้นบริหารหัวใจตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอเอาใจช่วยคนเกิดปีมะแมนะครับในคำทำนายในวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่อาจจะต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะครับก็ขอให้คนเกิดปีมะแมนั้นใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทและมีสติอยู่เสมอก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศครับแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวอวยพร คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแม หรือคนเกิดปีแพะทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ